มันทำยังไงลูก
มันหยุม
หยุมหยุมไงหยุมหัว
หยุม หยุมฉ่ำ
หยุมฉ่ำเลย
ใช่ เอา
ตายแล้วตาละคำ
ผมหนูนี่เป็นฝูงผมหนูอุ้ย
ฮะ
ผมหนูหลุดฉ่ำ
หลุดเป็นกรรม
ฉ่ำเลยเหรอเป็นกรรมแล้วแล้วหนูทำยังไง
ฉ่ำ กำ หนูก็มึนสิ
โอ้โห
แต่หนูก็สู้
อ่า
เพราะว่ามันลุมอ่ะสี่ต่อหนึ่งกระเทยตัวเท่าความ
เออ เอาเอาพูดไม่เป็นไรตัวเท่าควาย
ลายคุย
เออแล้วยังไงหนูทำยัง
มันก็พวกหนูก็ก็สู้
อืม
ก็มีพวกแท็กซี่ใจดีมาห้ามแต่อีพวกอาหารปักปักนี่ก็ไม่ยอม
อ่า
มันก็จะ
อะไรกันปักปัก
อาหารขยะของพวกมันค่ะ
อาหารพื้นเมืองบ้านเขาอาหาร
อาหารประจำชาติ
อ่าแล้วยังไงแล้วยังไงอ่ะ
ประจำชาติ
ก็ก็ใส่กันแหละพี่มันลุมหนูก็จำหนูแต่หนูจำได้ได้หมดว่าใครลุมหนูบ้าง
หนูจำได้หมดนะ
จำได้
แล้วหนูโดนอะไรบ้างอ่ะตัวหนูเองหนูโดนทำอะไรบ้าง
โยมันโยมมันทุบ
เออแล้วตาหนูล่ะเมื่อกี้หนูอยากจะบอกจะฟ้องคุณผู้ชมอ่ะ
หมัดมัน นี่หมัดเดียวนะคะคุณผู้ชม สามหมัดสลบ นี่แหละสาเหตุที่หนูไม่สู้ตั้งแต่ร้านอาหารหนูบอกเลย
เออจริงเนาะ
นี่หมัดเดียวค่ะถามหน่อยอีหลอกดูนี่ หมัดเดียวขนาดนี้สามหมัดตายค่ะ นี่ค่ะ นี่หมัดเดียวค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชม
อ่ะ คุณผู้ว่า